สำหรับคู่ที่จบไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผมในสนามที่สองนะครับผมระหว่าง เอส ซี แอล พบกับ เอส เอ็น แอล นะครับ ผลปรากฏว่า เอส ซี แอล เป็นฝ่ายชนะไปด้วยสกอร์เจ็ดต่อสองนะครับผม ขอบคุณครับ
เอาละครับแม่มาได้หนึ่งคน บอลยังได้อยู่เอาหลุดไปลูกนี้ไหลแดงแดงรอดไป เอาละครับอย่าเข้าไปครับกองเชียร์อย่าเข้าไปกองเชียร์ห้ามเข้าไป ให้ดีใจเฉพาะในที่ตัวเองอย่าเข้าไปในสนามนะกองเชียร์อย่าเข้าไปในสนามเอาแล้วช.ออโต้นำสองหนึ่งครับโอ้โห แม่ไปบิดเกมหรือเปล่าครับไปเอาหมายเลขสิบมาเล่นตรงแบ็คซ้ายนะไม่เล่นตรงกลาง
เป็นไงครับ เสียงดังอยู่คนเดียวเลยเหี้ยนี่
ละ